ดีจ้าเมลี่จ้า วันนี้ก็ค่อยมาดูเมลี่ เอาหน่อไม้ต้มใส่ ขวดเด้อจ้าเด้อนี่มาช่วยเมลี่กรอกได้จ้านี่ อันนี้เมลี่ก็เด่นที่เมลี่ซับวันนั้นแหละจ้ะที่ไปซับมาก็หนองเนนนั่นแหละจ้ะที่นี่ก็จะมาใส่ไว้อันนี้เมลี่ก็ซาวเกลือเสร็จเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่
แม่นกันไหนน่ะแม่
แต่ว่า เมลี่ก็
หน่อไม้เอามาจากเฉลิมพระเกียรติ
โอ้ใช่ใช่คนละอย่างแก
เพื่อนพี่โย
เมลี่ลืม อันนี้น้องโยเขาเอามาจากไอ้เฉลิมพระเกียรตินั่นแหละจ้ะนี่เลยเมลี่ก็พูดผิดพูดถูกเนาะเอามาไอ้อันนั้นก็ซับกับน้องเนนดาอันนั้นเจ็ดไปแล้วจ้ะ นี่เมลี่ก็ใส่เกลือนี่ถ้ากะละมังนึงนี่ก็เมลี่ก็ใส่ประมาณ4ช้อนโต๊ะเลยจ้ะใส่เกลือ
มันมีแต่ไม่ใช่เราเสียยาสูบซันซิลใช่ไหมนะ
ก็มาจัดใส่ไว้นี่เวลาตอน เอาไว้กิน นานๆเด้อจ้ะเด้อนี่
ก็ได้
คือมันปู
มาเด้อจ้ะใครอยู่ว่างๆก็มาช่วยเมลี่กรอกไอ้
ตะปูไหม
หน่อไม้ดองจ้า
ตลอดชีวิตเลย
ขาวๆ
บุญ บุญไปไหน บุญไปไหน บุญไปไหน
นี่ก็เกี้ยมคลึมอีจ้ะฝนตกแต่เช้านี่หยุดไปทีนึงเดี๋ยวจ้ะนี่ทำไมเชิงคลึมอีกแก
ส่งอยู่ตรงนี้
อยากให้ตกแรงๆจักทีน่ะจ้ะเพื่อจะได้มีไอ้น้ำแช่เขาบางทีจะเหลือพอได้เขาไว้กินดึง
ต้องส่งไปเลย ป้าแต่ส่งไปเลยก็เลยผมมันจะ
ต้นไหนยังไม่ตายก็จะได้พอได้
แต่เซลล์มันตายมันจะเสียเลย
เขาไว้กินจักพอลุปีอีก
ไปไหนเอา
ปีนี้ถ้าลงว่าฝนไม่ตรงนี่สงสัยได้ซื้อเขาตลอดปีเลยแหละจ้ะนี่
อันนี้แบบ
มาช่วยกันโกช่วยกันกรอกด้วยจ้ะเด้อ
นี่
มาเด้อจะมานั่นจะได้ เอาไปนั่นถ้าใครผ่านมาก็ยังไม่รีบบอกกันเลยจ้ะถ้าใครอยู่มาไกลๆจะได้ผ่านมาก็แวะมาเอาไปกินเด้อจ้ะเด้อ ถ้าอยู่คนไหนได้ผ่านมาก็แวะมา
อยากให้ส่งให้ก็ต้องค่าส่งเองนะจ้า
บ้านแมลี่ <laughs> แต่ว่าถ้าส่งไปก็ต้องค่าส่งเลยจ้ะ ส่งให้ได้จ้า มันก็เจ็บไว้ได้เป็นปีเลยแหละจ้ะนี่นะ เดี๋ยวเมลี่เวลากรอกไอ้ต้นเสร็จแล้วนี่เวลาตอนนั้นเมลี่ก็จะต้มแต่น้ำแบบต้มน้ำให้มันสุกนะจ๊ะแล้วก็ใส่เลี้ยงไอ้ ต้นไอ้ หน่อไม้ไว้เนาะจ้ะเนาะท่านเอียงไม่ใส่ไว้มันก็จะ เดี๋ยวมันจะดำ แต่ถ้ากินไว้ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่เป็นอะไรดอกจ้ะไม่ดำดอกจ้ะ แต่ถ้าไว้นานน่ะมันถ้าเอียงไม่ใส่น้ำเอาไว้มันก็จะดำ แมรี่ก็ยัดไว้ได้หลายเลยจ้ะตั้ง30-40ขวดเลยจ้ะนี่
อนาคตยังไม่ได้หาง่ายเลยยังถึง
อันปีที่แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านไป
แต่พยายเป็นยังไงเนี่ย ไป พยายไปหาหมอไป
กินไปหลายด้าจ้ะ
หาหมอ
หลานชายก็ที่ไปก่อสร้างกับหมู่กันก็มาเอาไป10กว่าขวดนั่นแหละจะให้เอาไป ไว้เวลาไปทำแกงทำอะไรมันแกงได้หลายอย่างเลยเนาะจ้ะเนาะคั่วก็เนื้อก็ได้จ้ะแล้วก็แกงใส่กระเฮ็ดก็ได้แทนของเปรี้ยวจ้ะ แล้วก็ผัด แกงไก่แกงอะไรอย่างกันนี่ใส่ได้จ้ะ คั่วก็ไก่ แกงไก่ใส่กะทิก็ได้จ้า วัวแม่ลี่เอาจะเลยเหือ ไหลเลยนี่ ร้อนจริงๆมันเอาฝนอ่ะจ้ะนี่ก็คือละลืมโสเตะโสเตะจ้ะนี่ ตกหยุดไปพักหนึ่งเลยนี่กำลังลืมเลยแต่ก็ไม่แรงจักที ตกพอแต่แฉะๆอยู่นี่ อยู่ว่างๆก็ นะตอนนี้ก็ดูแต่ไม่รีทำแต่หน่อไม้นู่นนั่นจ้ะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกถึงป่าหนอโจดไม่เด้อจ้ะนี่เดี๋ยวสงสัยขนาดน้องแนนก็จะลงไปหาหนอโจดอีกแล้วว่าจ้ะ จะลองไปดูกันอีกแล้วว่ามันจะมีงอกไหมฝนตกถึงไหมก็ไม่รู้ อยากไปหากันยายแล้วไม่มีงานทำกันดา อยู่แต่บ้านเฉยๆ งานเขาก็ไม่ค่อยมีด้าจ้ะ กู้มันถอนมันก็ไม่ค่อยมี ถ้าเป็นนาตัดอ้อยนี่ก็มีหลายอยู่จ้ะถ้านาตัดอ้อยก็น้องแนนก็จะไปตัดอ้อยแหละมาก แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่มีทากรุ่นก็ยังจ้ะเพราะว่ามันฝนก็ไม่ตกพอจะให้เขา ได้ปลูกมันปลูกอะไรน่ะเนาะจ้ะเนาะมันก็ไม่มีงานไปทากรุ่นทากอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆก่อน แต่ว่าก็พักเรื่องก็ดีกันเลยจ้ะตลอดปีตลอดนั่นเลย ทำงาน คนไหนเขามีเขาโรงงานเขาก็ไปตลอดไปเขาก็มีทำตลอด น้าเมลี่ก็ไม่ใช่แบบนั้นมืดไปแล้ววัน
อ๋อ
จะก็ พอน้องแก้มไปดูนาถึงไหมว่าฝนมีขังน้ำขังถึงไหมเนอะลูก
ยังไม่ได้ไปเลย
จักมีกันไหม นี่ แต่ว่าคือจะแม่นกถามเขาก็บอกฝนทางนู้นก็ไม่ค่อยตกได้จ้ะว่า ตกไม่ถึงตกอยู่แต่ในบ้าน ถ้าขายนี่ก็ขายขวดละ20 บาทเด้อจ้ะนี่
ลุน
แต่ถ้าเขารับหลายๆไปก็เขาก็ส่งขวดละ15 บาทจ้ะ เขาดับเอาไปขาย นี่เขาก็ไปขาย20แต่ส่งให้เขา15 บาท เขาขาวดีจ้ะนี่เนี่ย ซับเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้คืนนึงนะจ้ะน้ำเปล่าไม่ต้องแมรี่ก็ไม่ใส่เกลือใส่อะไรดอกจะเอาแต่น้ำแช่เฉยๆพอเวลาก็คั้นออก แล้วก็มาล้างน้ำไอ้แบบให้มันน้ำแบบเองแช่น่ะเนาะจ้ะเนาะน้ำบูดน้ำอะไรก็ล้างออกเรียบร้อยแต่คนอื่นก็ไม่รู้เขาทำยังไงแต่จ้ะแมรี่ก็ล้างเอาน้ำไอ้ที่เองแช่ไว้คืนนึงไอ้นึงน่ะจะออกแล้วก็ยังมาซาวเกลือจ้ะก็แล้วแต่เขาทำน่ะเนาะจ้ะเนาะว่าจะทำยังไงไอ้ยังไงกัน สูตรใครก็สูตรมัน แต่ของแมรี่ก็ทำกันนี่แหละจ้ะพอกรอกเสร็จไอ้เสร็จนี่แมรี่ก็จะไปเอาไอ้ต้มน้ำให้มันสุกแล้วก็ปล่อยให้น้ำเย็นก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวก็เอามากรอกใส่อีกทีหนึ่งจ้ะให้มันท่วมไอ้หน่อไม้นี่ทำไว้กินเองไอเองเนาะจ้ะเนาะเวลาตอนไม่มีอะไรก็ได้เอามาทำกินไปแทนนั่นไปเมือดเขามีก็ทำเก็บเอาไว้ไป
อืม ถ้างั้นเรียบร้อยบานมามาขายตัวเองได้จ้ะ
แม่ลี่ก็ไม่รู้แฮงจะคุยชวน FC คุยอะไรเนาะจ้ะเนาะ มานั่งดูแม่ลี่ ไอ้กอกไอ้นี่ไปเด้อจ้ะเด้อ
โอ้โห
มาเป็นกำลังใจให้แม่ลี่ดา ก็ท่าน ไม่งั้นก็ไม่มีคลิปอะไรจะลงคุยกับ FC เนี่ยเนาะจ้ะเนาะก็อะไรนิดนึงหน่อยนึงก็เอามาทำไปพอได้คุยกับ FC จ้ะ ไม่ได้ทำอะไรคุยให้กับ FC ก็เชิงลี้เหลือมันกันเลยจ้ะว่า จะทำอะไรเนาะแม่ลี่ก็นั่งนึกนั่งคิดว่าจะทำอะไรจะได้คุยกับ FC เบิ่งจ้ะ งานบ้านแม่ลี่ก็ไม่มีอะไรกันเนาะจ้ะมีแต่ อยู่บ้านทำเกาะแกะๆไปก็ ดึงไอ้ยาดึงไอ้โลโลบ้านทิ้งไป บางทีก็ไปหนุนไปลอยทำ ไอ้โครัวตรงบนที่แม่ลี่เคยไปทากเลยจ้ะ บริเวณข้างๆบ้านสวนข้างกันนี่แหละจ้ะแม่ลี่ก็ไปทากรุ่นดึงรุ่นโอใครเขาด่าเวลาก็เอาไอ้ต้นแค่ต้นอะไรไปปลูกไว้ เดี๋ยวเวลาใหญ่เราจะได้ เก็บกินกันจ้ะ ที่บ้านแม่ลีนมันแคบจ้ะมันปลูกอะไรมันก็ปลูกได้ หลายอย่าง นี่คือจะประมาณได้จะถึง20 ขวดไหมดูนี่จ้ะ ก็หลายโนอยู่จ้ะนี่แหละจากที่สองซับตอนนั้นน่ะจ้ะได้กะละมังกลัวๆนี่แหละจ้ะแต่ว่าก็พอมันยุบแล้วมันก็ได้เหลือแค่นี้เอง แต่มันเนื้อมันก็อยู่เท่าเดิมแหละจ้ะแต่ว่ามัน ก็จะบกไปเนาะจ้ะมันแบบมันยุบลง เดี๋ยวขันน้ำขันน้ำหืนน้ำอะไรมันออกแล้ว แต่ไปแกงนี่ขวดนึงก็ได้หลายเด้อจ้ะนี่นะ หม้อใหญ่ๆเด้อจ้ะ
นาย มัน เข้าไปในนั้นมันคิดเป็นเข้าไปนี่นะ
เตรียมแดดออกแกเมื่อกี้นี่บดครึมวันตอนนี้ก็แดดแยดออกอีกแกจ้ะนี่ โหลนเอาด้า ว่าแต่พายุเขาแต่ว่าพวกเขาไม่ค่อยแรงนะจ้ะสงสัยจะโดนแต่หางมันก็ไม่รู้ ละลืมเลาะและเลาะและไป เมื่อกี้ก็เชิงคือก็ทำท่าจะตกจ้ะแต่ว่าก็เลยหายไปแกจะนี่เดดออกอีกเลย ลูกมะทางต่างประเทศนี่ไปยังไงเนาะเงียบจ่อยไปเนาะนี่ แม่ลีคิดถึงเด้อถ้าได้ดูคลิปดูอายก็ คือเงียบเงียบไปสงสัยจะจนงานซะละว่านี่ ไม่เห็นคอมเมนต์มาจักที สงสัยจะจนงาน ฝากไปถึงได้เด้อลูกเด้อว่าแม่ลีคิดถึง ทุกคนเลยจ้ะ FC ทุกคนทุกคนเลยจ้ะ คนไหนที่ทางน้ำท่วมน้ำอายก็เป็นกำลังใจแม่ลีก็เป็นกำลังใจให้จ้ะ สู้ๆกันจะให้น้ำหลุดน้ำนั่นไปไวๆผ่านไปไวๆ แม่ลีไปทำบุญเมื่อไรก็ นั่นให้ FC ทุกคนเลยจ้ะนี่ก็เหมือนกันวันนี้ก็แม่ลีก็ขอ ให้ FC ได้บุญกับแม่ลีทุกคนทุกคนจ้ะ วันพระพอไปทำบุญแม่ลีก็บุญกุศลก็ถึง FC ของแม่ลีทุกคนทุกคนเด้อแม่ลีก็บอกอธิษฐานเวลาทำบุญ ให้มีความสุขกัน ทุกคนทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ให้รวยๆเฮงๆปังๆ แต่งวดนี้แม่ลีก็ไม่เฮงไม่ปังหรอกจ้ะ นั่งหน้าจืดไปแหละ ไปได้เกือบหมดแล้วเด้อจ้ะเหลืออยู่นิดนึงจ้ะ
ยังเลย
เดี๋ยวก็จะคลิปนี้ก็แม่ลีก็จะเอาไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ
เดือนจะพูดเลย
แม่ลีก็ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อจ้ะเด้อที่ช่วยกดไลค์
ยังไม่พอ2 นาทีเลยเดือนไหลเลย
กดแชร์ให้แม่ลี
เนี่ย
ก็ น้องโยแล้วก็
ไปกดปุ่มสีแดงเลยเด้อ
น้องแนนแล้วก็น้องแก้มเด้อจ้ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจช่วยดูช่วยนั่นให้แม่ลีแม่ลีก็ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่ลีรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สีแดง